มาค่ะทุกคน วันนี้จะมาเล่าเรื่องน่ารักน่ารักที่เพิ่งเกิดขึ้นในวงการวอลเลย์บอลให้ฟัง คือเราไปถ่าย TikTok แล้วเจอมุมน่ารักของนักกีฬาเขาแบบจังๆเลยค่ะ ที่ลงไว้เมื่อ3วันก่อน บอกเลยว่าดูแล้วใจฟู เรื่องมันมีอยู่ว่าหลังจบเกมวอลเลย์บอลนัดที่ทีมชาติไทยเจอสวีเดน ในศึก World Championship 2025 กำลังแบบนักกีฬากำลังเดินออกจากสนามกันใช่ไหมคะ ก็มีน้องนักกีฬาสวีเดนคนหนึ่งอายุแค่ 18 เองนะ เป็นมือเซตเตอร์สำรอง นางวิ่งตรงดิ่งเข้ามาเลยค่ะ วิ่งเข้ามาหาพี่ชมพู่ของเรานี่แหละ ตอนแรกก็แอบงงว่าเกิดอะไรขึ้น แต่พอได้ดูคอมเมนต์คนถึงบางอ้อเลยค่ะ คือน้องคนนี้เขาปลื้มพี่ชมพู่มาก ยกให้เป็นไอดอลและต้นแบบของเขาเลยนะ คิดดูดิ นักกีฬาทีมชาติต่างประเทศ มาปลื้มนักกีฬาไทยของเราอะโคตรน่ารักเลย โมเมนต์ที่พีคสุด คือตอนที่น้องเขาได้เจอพี่ชมพู่จริง ๆ น้ำตาคลอเบ้าเลยจ้า คงแบบดีใจจนเก็บอาการไม่อยู่ แล้วพี่ชมพู่ก็กอดน้องเขาแบบอบอุ่นมาก เป็นโอมกอดที่ดูแล้วยิ้มตามเลยอะคือมันไม่ได้แค่การเจอกันของนักกีฬานะ แต่มันคือการได้เจอไอดอลในดวงใจ มันเกินกว่าคำว่านักกีฬาไปแล้วอะคลิปนี้ไวรัลมากๆเลยนะ มีแต่คนมาเม้นใต้โพสต์ว่า น่ารักจัง อบอุ่นมากๆ ใจฟูเลย บางก็ว่าคนไทยน่ารักเสมอ แล้วก็มีคนแซวว่าน้องคนนี้ต้องปลื้มผู้ หรือว่าพี่พรพันธ์มากๆแน่ๆ อนาคตต้องเก่งแน่นอนเลย บางคนก็มองว่าเหมือนพี่น้องที่รักกันมาก แล้วหวังว่าทั้งสองทีมจะได้เจอกันบ่อยๆ แถมยังส่งกำลังใจให้อีกว่า หวังว่าจะได้ผ่านเข้ารอบไปด้วยกันทั้งไทยและสวีเดนเลยนะ มันเป็นมิตรภาพที่โคตรดีอะดูแล้วอยากไปเชียร์ติดขอบสนามเลยเนี่ย เรื่องนี้ทำให้เราเห็นเลยนะ ว่าไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาหรือใครๆ ก็มีไอดอลในใจได้เหมือนกันหมดเลย แล้วการได้เจอคนที่ชื่นชอบจริง ๆ มันก็เป็นโมเมนต์ที่พิเศษมากๆเลยว่าไหมคะ คือตอนแรกเราก็คิดว่าเรื่องจบที่น้องนักกีฬาสวีเดน วิ่งเข้ามาหาพี่ชมพู่แบบปลื้มๆใช่ไหมคะ แต่ความจริงมันมีมากกว่านั้นอีกนะ หลังจากที่น้องเขารีบวิ่งเข้ามาหาพี่ชมพู่แล้วเนี่ย มีข้อมูลใหม่มาเพิ่ม ว่าพี่ชมพู่ของเราก็เข้าไปคุยกับน้องเขาแบบจริงจังๆเลยค่ะ คือคุยอะไรกันก็ไม่รู้หรอกนะ แต่ดูจากอาการน้องเขาแล้วคือน้ำตาซึมเลยจ้า สงสัยดีใจจนปลื้มปริ่มไปหมดแน่ๆ แอบได้ยินมาว่าพี่ชมพู่ไม่ได้แค่ให้กำลังใจเฉยๆด้วยนะ แต่มีการอบรมเล็กน้อยด้วยค่ะ คือพี่ผู้เป็นคนขี้เล่นอยู่แล้ว เราก็ไม่รู้ว่าอบรมเรื่องอะไรนะ แต่คนในคอมเมนต์ก็เดากันไปต่างๆนานา บางคนก็สงสัยว่าคุยกันเรื่องกริปเพนหรือเปล่า <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าอันนี้ตลกมาก แต่ไม่ว่าจะคุยอะไรกันก็ตาม โมเมนต์นั้นคือดีมากจริง ๆ ค่ะ คอมเมนต์ที่คนดูแล้วรู้สึกก็คือ น่ารักมาก น้ำใจนักกีฬา แล้วก็ไมตรีที่นักกีฬามีให้กันและกันโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน คือคนดูทุกคนรู้สึกแบบเดียวกันหมดเลยค่ะ นอกจากนี้มีคนมองว่าปกติเราจะเห็นคนไทย ชื่นชอบนักกีฬาต่างชาติเป็นไอดอลใช่ไหมคะ แต่นี่กลับกันเลย นักกีฬาสวีเดนปลื้มพี่ชมพู่ของเราเป็นไอดอล มันน่ารักมากๆเลยอะแล้วก็มีคนเดาด้วยว่าที่น้องเขาปลื้มพี่ผู้อาจจะเป็นเพราะน้องเขาตัวไม่สูงมากเหมือนกัน เลยมองพี่ผู้เป็นแรงบันดาลใจค่ะ บอกเลยว่างานนี้ไม่ได้มีแต่ความสามารถของนักกีฬาในสนามนะคะ แต่มันยังมีมิตรภาพและน้ำใจดีๆ ที่เราได้เห็นนอกสนามด้วย ดูแล้วยิ่งรักนักกีฬาวอลเลย์บอลไทยของเราเข้าไปอีกเลยค่ะ
คือเราไปสืบไปส่องไปอ่านคอมเมนต์มาเพิ่ม เลยได้เรื่องมาเมาส์กันต่อแบบฟินๆเลยจ้า มีพี่ๆในคอมเมนต์มาให้ข้อมูลเพิ่มด้วยนะว่า น้องนักกีฬาสวีเดนคนนั้นน่ะ น่าจะชื่อซูนจา .r ค่ะ แล้วที่น่ารักไปกว่านั้นคือ น้องเป็นมือเซตเตอร์สำรอง อายุแค่ 18 ปีเองนะ คือน้องยังเด็กมากเลย แล้วก็คงปลื้มพี่ผู้แบบสุดๆไปเลยอะคิดดูดิ อนาคตน้องต้องเก่งมากๆแน่ๆเลยอะ แล้วมีคอมเมนต์หนึ่งที่ฮามากๆ คือพี่เขาบอกว่า กอดหนึ่งที ใจดีให้กริปเพนอัปเกรด นี่คือแบบฮามากค่ะทุกคน คนไทยนี่นะ คิดมุกตลกได้ตลอดเลยจริงๆ ส่วนคอมเมนต์อื่นๆ ก็ยังคงน่ารักไม่แพ้กันเลยค่ะ ทุกคนยังคงพูดถึงมิตรภาพระหว่างนักกีฬาอย่างอบอุ่น บอกว่าโมเมนต์เนี้ยเหมือนพี่น้องที่รักกันมากๆ อยากให้เจอกันบ่อยๆ แล้วก็ยังคงส่งกำลังใจให้ทั้งสองทีมแบบสุดๆ หวังว่าจะได้เจอกันอีกในชิงแชมป์โลกครั้งหน้า และเข้ารอบไปด้วยกันทั้งไทยและสวีเดนเลยนะ บอกเลยว่า ดูแล้วใจฟูมากจริงๆค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องกีฬาแล้ว แต่มันคือเรื่องของน้ำใจและมิตรภาพที่ส่งต่อกันแบบน่ารักสุดๆไปเลย กรี๊ดด้า มาต่อกันอีกทุกคน เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะคะ คือเราไปส่องโซเชียลต่อ ก็ได้เจอคลิปน่ารักน่ารักที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันวอลเลย์บอลที่เชียงใหม่อีกค่ะ บอกเลยว่า งานนี้ไม่ได้มีแค่มิตรภาพของนักกีฬาไทยกับสวีเดนแล้ว แต่ยังแผ่ขยายไปถึงทีมอื่นด้วย คลิปนี้มาค่ะ ที่ลงคลิปพร้อมแคปชั่นว่า Happy Tears ดูแล้วน้ำตาคลอตามเลยนะ เพราะว่าในคลิปมันคือบรรยากาศการต้อนรับของคนไทยที่อบอุ่นแบบสุดๆเลย มีคนต่างชาติเข้ามาคอมเมนต์เพียบเลยค่ะ บอกว่าประเทศไทยเป็นดินแดนแห่งรอยยิ้ม และดินแดนแห่งความสุข แถมยังบอกว่าเป็นประเทศที่น่าทึ่งอีกด้วย โหย ฟังแล้วภูมิใจมากเลยอะ ความน่ารักที่ฟินไปกว่านั้นคือ คลิปนี้มีโมเมนต์ของทีมบราซิลด้วยค่ะ คือคนไทยไปเชียร์ทีมบราซิลกันแบบเยอะมากๆ จนชาวบราซิลเองก็ต้องเข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณคนไทยเลยนะ มีคนบราซิลมาบอกว่า พวกเราชาวบราซิลเป็นหนี้บุญคุณพวกเขามากสำหรับการสนับสนุนทีมบราซิล แล้วก็บอกรักคุณประเทศไทย คืออ่านแล้วแบบใจฟูไปหมดเลยอะ พวกนักกีฬาก็ดูมีความสุขกันมากๆนะคะ คงจะตกใจว่ามาแข่งที่ประเทศอื่น แต่มีกองเชียร์ให้เยอะขนาดนี้ มีคนคอมเมนต์ว่า ฉันว่านักกีฬาต้องตกใจบ้างแหละ ฉันมาประเทศเขา แต่กองเชียร์ประเทศฉัน นักกีฬาเขาต้องมีความสุขมากๆเลย ก็จริงนะ คนไทยรักวอลเลย์บอลมากจริง ๆ จนมีคนมาถามในคอมเมนต์เลยว่า ประเทศไทยสมควรเรียกว่าเป็นเมืองหลวงแห่งวอลเลย์บอลหรือเปล่า บอกเลยว่าทำไมก็ใกล้เคียงแล้วค่ะ สรุปเลยนะ การแข่งขันวอลเลย์บอลครั้งนี้ ไม่ได้มีแค่การแข่งกีฬาเท่านั้น แต่มันยังทำให้คนไทยได้โชว์เสน่ห์ความน่ารัก ความใจดี และน้ำใจนักกีฬาที่ไม่เหมือนใคร ให้ชาวโลกได้เห็นอีกด้วยค่ะ ดูแล้วยิ่งรู้สึกดีกับประเทศตัวเองไปอีกเยอะเลย
คือไปอ่านคอมเมนต์จากคลิปวอลเลย์บอลที่เชียงใหม่เพิ่มมาอีกรอบ บอกเลยว่ายิ่งอ่านยิ่งเขิน ยิ่งอ่านยิ่งปลื้ม เพราะอะไรนะหรอ ก็เพราะมีแต่คอมเมนต์ชมคนไทยเต็มไปหมดเลยไง มีชาวบราซิลคนหนึ่งมาคอมเมนต์บอกว่า "I love Thailand and its people. They're so nice and warm towards others." คือเขาบอกว่าคนไทยน่ารักมาก ใจดีและอบอุ่นกับคนอื่นสุดๆ แล้วยังบอกอีกว่า "As a Brazilian, we owe them so much for their support for Team Brazil." โหย อ่านแล้วรู้สึกเหมือนเราเป็นหนี้บุญคุณเขาซะเองเลยค่ะ แล้วมีคอมเมนต์ที่ฮาไม่แพ้กัน มีคนบราซิลแซวว่า "Quem é esse novo girl group arrastando multidões in Tailândia?" คือเขาถามว่าเกิร์ลกรุ๊ปวงไหนอะที่มาดึงดูดคนได้เยอะขนาดนี้ที่ประเทศไทย โถ ไม่ใช่เกิร์ลกรุ๊ปค่ะ นี่นักกีฬาวอลเลย์บอลนะ ฮ่าฮ่าฮ่าแต่ที่รู้สึกดีที่สุดก็คือมีคนต่างชาติคอมเมนต์ว่า ประเทศไทย ดินแดนแห่งรอยยิ้มและความสุข แล้วก็ ว้าว Amazing Thailand คือดูจากสายตาของคนต่างชาติเราก็รู้เลยว่าเขาประทับใจจริง ๆ ค่ะ แล้วก็มีคอมเมนต์จากคนไทยที่ยืนยันว่า ที่เขาบอกว่าประเทศไทยมีดีที่คนไทยไม่เกินจริง และคนไทยเชียร์ทุกทีมที่มาเล่นในไทย รักทุกประเทศ ถ้าวันไม่แข่งกับไทย ก็คนไทยไปเชียร์ประเทศอื่น คือคนไทยเราก็เป็นแบบนี้จริง ๆ นะ รักการเชียร์รักกีฬา ไม่ว่าทีมไหนก็พร้อมส่งเสียงให้หมดเลยค่ะ พอเห็นแบบนี้แล้วก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงมีคนต่างชาติมาบอกว่า "Do you think it's appropriate to say that Thailand is the capital of volleyball?" คือประเทศไทยเราน่าจะเป็นหนึ่งในประเทศที่รักกีฬาวอลเลย์บอลมากที่สุดในโลกแล้วจริง ๆ ค่ะ แล้วก็มีคนมาอธิบายในคอมเมนต์ด้วยนะ ว่าคนไทยชอบดูกีฬาวอลเลย์บอลอยู่แล้ว ไม่ใช่แค่เชียร์ทีมไทยอย่างเดียวนะ แต่ชอบดูทีมอื่นด้วย โหย น่ารักไม่ไหวแล้วจริง ๆ